อ่า วันนี้จะมีอะไรมาให้ดูนะครับ เป็นคาถาแยกร่างของ ฮอนด้าแจ๊ส นะครับผม คาถาแยกร่าง แยกร่าง แยกร่าง โอ้โห แยกเป็นกี่ร่างเนี่ย อื้อหือ สุดยอด คาถาแยกร่าง นี่ โอ้โห อย่างก็ก๊อปปี้กันมา เออ คาถาแยกร่าง โอ้โห มันนี้ อันนี้ไม่แยก เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห นี่มันแยกร่างได้สุดยอด โอเคครับ เราจะมาแยกร่าง ฮอนด้าแจ๊ส กันนะครับ คาถาแยกร่าง นี่ โอ้โห สุดยอด แยกร่างได้ด้วยนะฮะ นี่ แน่นอนครับ <laughs> เอาใหม่ไม่สะใจนะฮะ เอาเยอะๆเลยดีไหม อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าว ไม่มากดผิด นี่ครับ เดี๋ยวเราเอามาเยอะ เอามาเยอะ เอามาเยอะ นี่ เอา รถหาย ไม่เป็นไร เอาทีละคันก็ได้นะครับ คาถาแยกร่าง นี่ <laughs> แยกออกมาไปกี่คันแล้วเนี่ย สุดยอดจริงๆครับ นี่ แยกร่างอีกแล้วนะฮะ โอ้โห แน่นอนมาก แต่รู้สึกว่าเหมือนเราจะแยกร่างได้อีกนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ เอาหายไปเลย <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย ก็เจอคลิปหน้าครับผม อีอื้อหือ